โอ้เห็นกันแล้ว กลับมาแล้วเห็น อ๋อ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  ไม่ได้ไปโรงเรียนบ่ โอ้ไม่ได้ไปโรงเรียน ไปใส่มา
ไปอันนั้น
ไปใส่นะ
ไปเตียงเจ้าเจ้าเอื้อนไปอันเตียงเอื้อน
ฮะ
ไปทางห้วย
ทางห้วย
อ่า
โอ้
ไปนั่งเล็กน้อยเพิ่นไปหลีมันเจ้าก็แล้วนั่งไป
อ๋อ ไม่มีอะไรเลยวันเนี้ย ฮะมีซาลาเปาเอาคนละลูกอ่ะซาลาเปาแบ่งกันคนละลูก
ครับ
เออ
ครับ
ครับก่อนบ่มีหยังกินเลยมันนี่เบิดแล้วของกิน อาหารมาก็เบิดพอดี
ค่ะ
อยู่ดีไม่แห้งยายไร
จ้า
เฮ็ดหยังอีหลานั่นดองบะ
พี่ดอง
สีดองปลาทุบไปแต่แซ่บ
เอาไปกินไหมนะ
ท่าน โอ้ยฟักเดียวถ้าเอาไปกินก็ดีฟักเดียวก็บ่เบิดดอก
เอาสิดองไปกินดองไปให้เขาเจ้า
ดองมากิน
วันมันเป็นได้ว่ากิน
เอ้ห้องครัวกับคักเอาเนาะบาดนี้เนาะ บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่บ่ได้ไปรับจ้างบ่
บอมัน
อย่าสิไปรับจ้างทางใดเนาะ
มันบ่ค่อยมีผู้จ้าง
มันบ่ค่อยมีผู้จ้างเนาะ แม่ขอทาขนาดห้องครัวเพิ่น อันเปลือกไข่เนี่ยฮะไว้เฮ็ดปุ๋ยบ่ เฮ็ดปุ๋ย
อุ้ย
เอ
ใส่หมดแดง
อ อืมมีปลาค่อนอยู่บ่แถวนี้ ของเจ้าไหม
บ่ค่อยมี
บ่บ่ค่อยมีเนาะ มันบ่ค่อยมีน้ำขังบ่
บ่มีน้ำขังแล้วมันลงสระแล้ว
เออ มันลงสระ เฮาได้เฮาก็จับอันใส่ ใส่สระเนาะ มันจะได้กินโดนๆ
บ่ว่าสระคน จังน้อยพุ่นละน้ำแห้งจังสิลง เพื่อพาลงป่า
อืม ตอนแต่ตอนนี้น้ำบ่แห้งบ่ได้
น้ำบ่แห้งลงบ่ได้
เรื่องลงอยู่ไสลงอยู่ห้วยบ่
ห้วยก็ได้หน้าอ่าวหน้าติดเลย
อ๋อน้าทางพุ่นมันสิมีนี่น้ำ
มีหน้าเป็นสระอยู่
เออ แม่นอยู่แซ่บบ่ แซ่บหลาย นี่ตัวนี้กินอิ่มแล้วนี่ ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยให้อาหารเพิ่น
จ้า
ยังไม่ได้กินหมดนะ
เอ๊ะ ฮะ
ยัง
อะไรกินหมด
หมา
โอ้บ่เป็นหยังเดี๋ยวมันก็กินของมันดอก เด็กน้อยถ้าเราไปโรงเรียนเนาะ
วันจันทร์น่ะ
วันจันทร์วันจันทร์ ฝักหนึ่งฝักน้อยๆอ่ะ บ่เอาลายดอก ยัดกินไปหมด
ไปกินโลดผู้เด็กมันย่าง
นี่ พอแล้วซ้ำนี่นะ ซ้ำนี่ก็กินไปหมดแล้ว
อ่า
อยู่ดีไม่แห้งไปก็ได้ยายไร
ค่ะอะไรขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ย่าเคยเห็นนม
ฮะ
มาดามนำ
นมอยู่ใส่ลูก
ใคร
เยอะเลย
อ๋ออยากกินนม อยากกินนมวะ อ๋ออยากกินก็ให้กิน อ่ะ เบิดอยู่นี่ละ
เออส่วนใน
เมื่อเด็กน้อยอยากกินเราก็ให้นะ เออมาเอาคนละ มาเหลืออยู่แค่นี้หมดแล้ว
ป้า
อ่า คนอยากกินเข้ามาเอาอันนี้แบ่งให้อ้ายตัวหนึง
ว่าไปเป็น
ไปใส่อ้ายเพิ่นมา
เอาละแม่
เบิดแล้วได้แนวกินบัดนี้บ่เหลือแล้ว
มาดามมา ป้าเอามาเถอะ
กลับบ้านมือเปล่าบัดนี้
ใจ
เอาลูกอ่ะ
ขอบคุณครับก่อน
ไปก็ได้บ้านนี้อยู่ดีไม่แห้งได้
ได้
ครับ
ไปอัดลาด
ครับ
ครับผม
รวมกัน ว่าจะไปมือหันคนเจ็บท้องแล้วกลับมา
ไปไหน
ว่าจะไปลงข้างมือหัน
ว่าว่าเอ้าคือมาเห็นยายไล่ว่าสั่นของกินหลายขนาดเลย
แล้วคนเจ็บท้องเลยพามา
ว่า
ขึ้นฮอดขนาด
โอ้ยของกินหลายว่าสั่น จอมแล้วซ่องเห็นโอ้ยายไล่ว่าสั่นบ่เห็น
ขึ้นฮอดอยู่อยากไปอยู่เพราะว่า
โอ
เจ็บท้องได้ไปเมื่อ
้ โอ้ผู้ใดน้องยิ่งเจ็บท้องบะ
จ้า
น้องยิ่งเจ็บท้องแล้วบ่ได้ไปจ้อย
มันก็ได้หลายเติบนี่ดอก
ฮะ ยายหลายเติบอยู่นะไปก็ได้
จ้า
ค่ะอยู่ดีไม่แห้งค่ะ ทุกคนเลย วันนี้ก็ตะลอนทัวร์ แทบทั้งวันนะคะ เอาน้องมา เอาเจอน้องหมามามากินกัน มาหนา มาตัวนี้เราเขาเราเราเคยเลี้ยงเขาอยู่นะมาเจ้าวะ เออเอาอาหารให้เพื่อนกัน เห็นฮะละแลนหนี เฮือนเจ้าอยู่นี่เหรอวะ โอ้ยมากินน้ำหนูหลายเทื่อแล้วแต่บ่จื้ออยู่เทื่อ เดี๋ยวอาหารให้น้องหมาก่อน พี่น้องเอ้ย เทไว้พ่นอยู่นี่มาเด้อมาเด้อ จะเล่อยู่ผมไปเยี่ยมเด้อ โอ้ย อ่ะเบิด เบิดแล้ว เหลือแต่ถุงบัด มาแต่บ้านยายหลังก้องค่ะ เพิ่นเจ็บแอวเพิ่นบ่ค่อยสบาย นี่นะ มาดามมาพูได้ปลานะคะก็คิดว่าคงไม่ได้กิน พอดีมีคนเอาให้มานะ นี่นะคะก็จะเอาไปปล่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เออมาที่ละ อีกตัวหนึ่งเด้อ เนี่ยออกจากออกจากถ้ำมา มากินกินนั่นนั่นนั่นเห็นป่ะน่ะ นั่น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 กิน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 เห็นป่ะ กินนะกินซ้อนะน่ะ เออไม่ต้องไปหาคอยพุ่นน่ะ คนหูจักหนู มานี่นี่เออเออกินกินอ่ะกินเลยกินเลย กินเลยลูกกินเลยเอออีกตัวหนึ่งไปใส่ละบาทนี่ พูนน่ะแล่นเมื่อทางพูน <laughs> มาแม่ แล้วแล้วแล้วปานบ่เคยกิน แม่ตัวนี้มันสลาด ผู้ใดปึกก็บ่ได้กินเด้อ โอ้ยหิวน้ำพี่น้องเว้ย มาดามมาโพพกแต่เครื่องดื่มนะคะแล้วก็นมวันนี้แต่ว่านมก็แจกเขาไปหมดแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็เหลือแต่ตัวนี้ กินกิน ไปหาน้ำกิน หิวน้ำก็หาน้ำกินเองเด้อผมมีน้ำบริการ เออพี่น้องคะ อืม ไปแล้วลูก ไปแล้วได้กินให้แซ่บๆจ้าไปแล้วค่ะ อาชีพบ้านเรา คลิปนี้มาดามโคก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโคทำคลิปต่อไปด้วยนะคะฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้สวัสดีค่ะ ขับรถต้องระวังด้วยอุ้ย ว่าจะไปทางไม่ก็ย่านมาถึงบ้าน อ๋อพื้นที่ อ๋อเขาเขายังอ้อบัด งามคักงามแน่ ตรงนี้เวลาปลาขนมากคือสิหลายนั่นนะ อ๋อถูกนะคะ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องอุ้ยเขางามแห้งอุ้งตุ้งอยู่